สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมี่ลูกชาวนามื้อนี้เฮาก็มีเมนูพี่น้องเอ้ยเมนูหอยแครงหอยแครงใหญ่พี่น้องนี่โอ้หน่วยเพิ่นบักใหญ่ๆหนึ่ง
สบายดีพี่น้องป้าตัวมื้อนี้ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยที่จะได้กินหอยใหญ่
หอยแครงพี่น้อง
หอยแครง
ตั้ง ตั้งแต่เกิดมาก็หาสิเทื่อนี้แหละพี่น้องเอ้ย
พาแต่เกิดมาฮักกะสิเห็นหอยใหญ่พี่น้องเอ้ย
แต่เก่ามีแต่หอยแครงน้อยๆพี่น้องอันนี้
อันนี้กิโลหนึ่งหาสิบพัน
กิโลหนึ่งพี่น้องใน
กิโลหนึ่งเด้นี่พี่น้อง กิโลหนึ่งหาสิบพัน
โอ้
คนรวยเท่านั้นที่จะกินได้
โอ้
ถึงบ่รวยคือแม่น้องคอมเนี่ยก็กินได้คือกันพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสบุญมาวาสนาสวย มาอันน่ะอิหยังก็มาบุญเดือนสามมื้อออกใหม่สามค่ำเป็นบุญคูณขวัญเขาของเผ่าผู้ไทยมื้อนี้มาเฮือนปู่กับย่าก็เลยพากันรังสรรค์เมนูอ่าครั้งแรกในชีวิต ที่ซื้อหอยแครงมากินเนาะหอยแครงก็บ่แม่นหอยแครงอันนั้นได้ครั้งแรกในชีวิตหอยหน่วยใหญ่นี่พี่น้อง
ส่วนว่าเมนูของเรามื้อนี้ก็
อันนี้คือ
เมนูที่เพิ่มเติมก็แม่นไข่ ไข่หยังไข่ลูก
ไข่ลูก ไข่ลูกมันเฮาต้มเอาเนาะ
ต้มเอาพี่น้องเพื่อความรวดเร็ว
และทันใจ
และทันใจขั้นที่หนึ่งโอ้ยตะเวนตกบ่ได้กินแล้วมื้อนี้
เพราะว่าหนึ่งใส่หัวไม้
เดี๋ยววัดไม้
บ่มีสรึง
มีซึ่งพวกเราอยู่ในกลางป่ากลางดงพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย
ใช้ชีวิตอยู่ในกลางดงหนึ่งวัน
หนึ่งวันมื้อนี้
สำหรับพอคอมก็ไม่คอมหรอกว่า แต่ว่าปู่กับย่าเราก็อยู่ทุกมื้อทุกมื้อของเราเนี่ยเนาะ
พื้นก็แม่นแม่นแม่นเตาเตาก็ได้ดังพื้นพี่น้อง
รอเองบ่
คือซีเมนต์ซีเมนต์รอเองยังไงแหละโอ้ย
เป็นได้
แกะบ่ได้ เออดีเนาะ
ห่วย แกะได้ละบ่
เห็นแล้ว
กลุ่มแกะห้อยบ่งใดนี่
แกะห้อยมันมันแข็ง โอ้ย กินเป็นอยู่บ่เนาะบัดกาบใหญ่แท้
ใส่ถั่วแจ่ว
เจียวทั้งลมเลย
ย่อนะแม่
ก่อนจกออกมาก่อนแป๊บหนึ่งหลุดมือวันนี้โอ้ยเสียดาย
เดี๋ยวเอาได้ว่าแจ่วควายใส่อันนั้นเลย
นี่บ่
เออ
บ่บ่ยันกาบห้อยบาดปากพี่เนาะ
บุย
เดี๋ยวจับก่อนโอ้ยอืมอืม
ว่า
อ๋อเจียวข้างหลัง
บุย
บ่กินห้อยใหญ่ปานนี้เสือเพียงเออยำแล้วเพราะว่าทนนัวครับ
เต็มปากเต็มคำ
อืมคือปากเต็มคำคักเลย
อื้อหือ
กาบมันก็จะไม่เห็นอันนะก็สอยของข้อไว้
เสือของเขาไว้
มันกาบใหญ่เลยน้องเอ้ย
ของคลังบ่
มันค่อนข้างมันหนาพี่น้องไปพี่น้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป่าอาไปสู่ทุกคนกินข้าวพี่น้องเอ้ยนี่เมนูเฮาหอย
ใช่แม่เจะขึ้นมามาแม่ มานะแม่ ป้าไปใช่เลยเออ เรายังไปหาติบเขาว
กินข้าว
หน้าติบเขาวนี่กินเบิดติติบางใหญ่หนึ่งมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำพอปู่เด้อ
อืม
มือคอม
ยังเอิ้นหาลานอยู่
น้องคอมเลย
เบิ้ลเบิ้ลกินบ่ไข่นี่เตี้ยกินบ่ไข่เตี้ย
อืม
คุณนางที่นางบนแดดจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
เออเอาเหรียญก่อนเต้
เดี๋ยว
ติดใจหน่วยใหญ่ยังก่อน
เจ้าว่าสิไปเอาเจ้าว่าสิไปเอา
ขึ้นนะแม่ปะขึ้นนะแม่ปะ
เกิดเกิดมาก็ได้กินหน่วยให้ยาวใหญ่เลย
เอาก็ปิ
เอากะปิบ่อีแม่แล้วป้าติบเขาว
อีกน้อยเอามาเลยเบิ่งจิบข้าวก็มาเลยสองติบเลย
แจ็คไปยัง
สามหกเจ็ดหน่วยแปดหน่วยเก้าหน่วย
เอายัง
มันคือหน่วยอะ
กินหัวโป
กินตัวหนึงก็อิ่ม
อืม
เป็นไง
ครับ
ถึงหน่วยกิโล ปงไว้บ่กันนะ
ใส่พักมันบอกว่าแม่มา
คอมมาคอม
ผลผสมน้ำดอก
ใครยังนี่นะใครมาก่อน
ใครเดี๋ยวน้องเช้ามากินในเบิด
ใส่เน่าแล้วคอม
ไข่ไดโนเสาร์
อ่ะมือมือมือ
มันมือ
ไปล้างมือก่อนฮะ
มือ ล้างมือก่อนลูกล่ะ
จำ
มือตะกระดิ่งนะ
ล้างมืออยู่ไฮเด้อเร็วเร็ว
ไปหลังมือไปพร้อมกินกินไข่ไดโนเสาร์
คอมเราบอกกินดอกไข่เน่าเนาะคอม
ใครมาก่อนเนี่ยนี่นะ
ว่าไข่เป็ดเอาไว้ต่ำๆมันคือสิแน่บ่กินมาสิไปจุลับจบเจ็บก่อนเอาคือบ่กินกันนะ
ตากล้อง ตากล้อง
อืมตากล้องเนี่ยเหรอ
ตากล้องหิว
อืม
อืมอ๋อไม่ครับ
เอ้าเอายังใหม่เลยแม่
อ้าว
กินพันธุ์หอยใหญ่เนี่ย
แจ่วของเราอยากกิน
เอ้ามากระทันนี่
มากระทันยังมาอยู่มากระทันนะ
นี่อยู่นี่ตั้งเอาแค่หมอน
มันยังเลย
มาไม่เหมือน
ยังครับ
ห้องคือคือคลายแข้ง
เอามากินมากิน
แกะนี้ออกเลยก็
เอาไปล้างรถไปล้างรถมันต้องแกะไผ่ผู้แค้นนะสามมือเขาจังแกะไปล้างรถ
เออ
แข้ง
โอ้ยมันจะเปียก
อืมมันนั่งมังได้วะ
หมอยังน่ะ
มันเปียกกระยามันไปแกะรถ
น้ำกระปุ่นปลาคันมือนะ
มันเปียกกระยามันต้องไปล้างรถ
โอ้
น้ำยังก็
น้ำยาป่าบ่
เออ
ไปล้างรถ
น้ำยาป่าได้พอคอม
พยานไผ่ผู้แค้นเปียกจะให้แกะอยู่
น้ำกระปุ่นปลาคันได้นะ
เออ
อยู่มาใครนะฮะ
น้ำยาป่ายาปืน
แกะให้
มียาป่า
อยู่มาใครเป็ดเนี่ย
มันเด้น้ำกระปุ่นมันน่ะมันบริษัทกะทิ
ฮะ
แกะให้
น้ำบ่แม่นน้ำกะทิ
กะทิแล้วกูตักแค่น้ำนั่นนะฮะ
บ่ทางอยู่ป่า
มากินมากิน
บ่ทางอยู่ป่าหาไปเห็นน้ำกะทิกูอยู่บ้านกูเห็นน้ำป่า
อืม
อืม
ผู้อยู่ป่าน้ำกะทิ
อยู่ป่ายังมีกะทิใช่
บ้านมีถุงเผา
มีไว้ตุ่มข้าวก็มี
ลองกินบางหน่วยหนึ่งโอ้เอาหน่วยใหญ่
อืมประหยัด
เนี่ยจะกลับมัน
มันแก่
กะมันเอาไปอยู่เฮ็ดปูนเคี่ยวได้เหรอ
อืม
มันมันสิจูดใหม่อยู่บ่มันคือนาแท้แต่หน่อยหน่อยเขายังจูดบ่ไหมเนาะพ่อคอม
คือใหญ่
ของครั้ง
เผาเผาเผาบ่ได้ไหมเด้
เออใหญ่ดีว่ะ
มันมันบ่สดถ้ามันสดมันต้องแช่อุ่น
มันจะกลับมัน
กันบ่ความร้อนสูงลีลอ
มาให้ข้างก่อนนี้ซื้อมากิน
มาห้อยข้างใช่
โอ้ยสรุปพอดี
เชื่อ เชื่อต้องซื้อมากินคือแบบ
เจ้าล็อกนี่
อ้าวไอ้เบิดมาพี่สิแก้ให้นะให้แม่กินข้าวมาพี่มามาหาสาวมา
แก่ไหมฮะ
มันยังเปียกมันไปล้างมือ
อืม
เพิ่นย่านไผผู้แค้นเพิ่นเปียก
ฝ่ายใส่แขนเปียก
โธ่
ข่าวปาดออกนะ
ของข้อเถอะ
ของขลังเนาะของพ่อใหญ่หมัดให้เนาะฮัมอนุรักษ์รักษาไว้เป็นอย่างด
ดูจ้อย
ี
เอานะ
เก็บไว้ค่ะ
ได้นะ
ไปจ้องมันนะนะ
น้ำเดียว
กระสาบไข่เป็นเอาไปไว้ก่อนวิ่งเอาไปล้างเลยไปนะกับมึงนะ
ดำดีขึ้นมาแล้ว
เอาเขาไว้ในยันมากกินแล้ว
น้ำอีกหึ
ไข่เป็ดเขาต้มแล้วเขาไปแบ่ไว้ในหันกูยันมันมันยัง
ทำต้มนะ
บ่ทันตก
อืมบ่ท่านต้มก็เอาไปเมียนแล้ว
ไอ้ผักมาใส่เนี่ย
ได้แล้ว
เป็ดเก็บไข่แล้วนี่เอาให้เบิดแหน่พร้อม ให้ร้านในหอยนะมันลิ้นกาบอยู่
โอ้กินไปล้างมือ
นี่ ขอดูหน่อยเนาะ
แมงขี้หนักหลายหลายพี่น้องเอ้ยอยู่นี่อยู่ดง
เขาให้พูด
มันคืออะไร
มันยังไม่ชื่อชื่อคือเป็ดอะฮะ
ว้าขาตัด
เอาพักกระหล่ำมาใหม่คือเป็น
แกะไม่ได้วะ
อยากให้แกะให้บ่
อืม
แกะให้ยังมันงามนั่นนี่เปียกก็หูดขึ้นมาพี่เฮ้ยนี่มันก็บ่เปียกแหละนี่จะก็หูดขึ้นมานี่จะก็ล้างแต่มือให้ไปล้างมือไปก่อน
อืมเชื่อไงเนาะครับ มีดมาอัน
บ่เปียก
ตัดออกไปเบิ่งเลย
อืมเฮ้ย
ถ้าก็จับเลยนะ
เอายัง
ห้ามคอมมาห้ามเบี้ยวบุกิ
เอายังลูก
บุกินหม้อเนี่ยหืม
น่าเบะอีกมีห่วย
มาพี่นี่น้ำแม่ซื้อมาพี่นี่
น่าเบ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 
นี่น้ำนี่
ถ่ายไหมส่วนว่าคลิปวิดีโอเฮามอดนี้ก็ได้ลาพี่และน้องไว้เพียงเท่านี้พี่น้องพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
ไอ้เบี้ยอยากกินหนักบ่